สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นๆในเรื่องแบบรูปนะครับ อันนี้ ด้วยความที่ว่าตัวอย่างมันก็มีเยอะเนาะ มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงหมด เพราะฉะนั้นก็จะยกตัวอย่างแล้วก็ แบบคร่าวๆจริงๆเรื่องนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะมองออกหรือเปล่าว่า รูปแบบของลำดับที่ให้มารูปแบบในภาพเนี่ย มัน จะเชื่อมโยงกันยังไง แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรกเลยอันนี้เป็นแบบคลาสสิกเลย หาสามพจน์ถัดไปของลำดับต่อไปนี้เรามีแบบนี้ครับ1 1 2 3 5 8 13ถ้าเราลองสังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นว่า ตั้ง2ตัวหน้าไว้ก่อน เราจะเห็นว่า2เนี่ยมาจากอะไรมาจาก1บวก1 3นี่ก็คือมาจาก2บวก1 5นี่ก็มาจาก3บวก2 8มาจากอะไร5บวก3และ13นี่มาจาก8บวก5จะสังเกตว่าลำดับแต่ละตัวเนี่ย นอกเหนือจาก2พจน์แรก มันเกิดมาจากการที่เอา2พจน์ก่อนหน้ามาบวกกันเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าจะหา3ตัวถัดไป ก็ทำไม่ยากครับ เราก็แค่เอา3บวก8จะได้เป็น21หาได้ตัวหนึ่งละ ตัวถัดไปก็เป็น21บวกกับ13ได้เป็น34ตัวถัดไปก็เป็น34บวกกับ21ได้เป็น55ตัวนี้ ถ้าหลายคนไปดูนะครับ มันจะมีชื่ออยู่ด้วยครับตัวนี้ มันก็คือ ตัวเนี้ย ลำดับที่เป็นลักษณะนี้นะครับ มันเป็นความสัมพันธ์เวียนเกิดแล้วก็ รูปแบบนี้เป็นแบบที่คลาสสิกเลยเพราะว่า มันมีชื่อของนักศาสตร์ด้วย ชื่อฟิโบนัชชี เราเรียกมันว่าลำดับนี้ว่า ลำดับฟิโบนัชชี เขียนประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวอย่างถัดไป หาค่าของ3พจน์ถัดไปของลำดับต่อไปนี้ เรามาดูกัน มันเพิ่มทีละเท่าไหร่ มันเห็นว่าเป็นการเพิ่มแหละ แต่ว่ามันเพิ่มแบบ จาก1ไป3จาก1เราบวก2ถึงจะเป็น3ถูกไหมจาก3เราก็บวก3ให้ได้เป็น6จาก6เราก็บวก4ให้ได้เป็น10จาก10เราบวก5ให้มันได้เป็น5เพราะฉะนั้นลำดับ ถัดไป หาอีก3พจน์ก็จะมีอะไรมั่ง มี15บวก6ได้เป็น21 21บวก ถัดไปก็บวก7ได้เป็น28ถัดไปเราก็บวกด้วย8 28บวก8ได้เป็น36แบบนี้ครับ ทีนี้ ถ้าจะหาค่าตัวอย่างที่3ครับหาค่าพจน์ที่25ของลำดับต่อไปนี้ เราลองมองภาพก่อน1 4 9 16 25ถ้าลองเรียงดีๆ ถ้าเกิดจะให้แบบมานั่งบวกไล่ไปมันเหนื่อยใช่ไหมครับ จาก1ไป4เราลองดูก่อน ก็คือเราบวก3เข้าไปจาก4จะไป9ก็บวก5จาก9จะไป16ก็บวก7จาก16จะไป ให้เป็น25ก็เป็นบวก9ตัวถัดไปเรารู้แหละว่าต้องบวก11แล้วก็ถัดไปอีกก็บวก13เรารู้แหละแต่ว่า จะบวกให้ไปถึงพจน์ที่25มันก็เหนื่อยนะ ฉะนั้นเราอาจจะต้องมองอีกแบบหนึ่ง เรามองว่า1เนี่ย มันคือเป็นแบบ1ยกกำลังมันก็มองเป็น1คูณ1ได้ถูกไหม4นี่มาจากอะไร2คูณ2 9นี่ก็มาจาก3คูณ3 16นี่มาจากอะไร4คูณ4 25นี่มาจากอะไร5คูณ5จะเห็นว่าเฮ้ย ถ้าจะหาพจน์ที่25เนี่ย มันควรจะเป็นอะไรล่ะ ก็25คูณ25เราก็ได้แล้วเป็น625ถ้าเราสังเกตจากตรงนี้นะ ถัดมา หาค่าของ3พจน์ถัดไปของลำดับต่อไปนี้1 2 6 24และ120จะเห็นว่าขั้นแรก เรา คูณ2ไปก่อนถูกไหม1คูณ2มันได้2และ2คูณ3มันก็ได้6 6คูณ4ได้เป็น24 24คูณ5ได้เป็น120เพราะฉะนั้น ตัวถัดไปเราก็ควรจะคูณ6ถูกไหมก็จะเป็น120คูณ6ได้เป็น720ตัวถัดไปก็คูณ7ก็เป็น720คูณ7ได้เป็น 5,040 ตัวถัดไปควรจะคูณ 8 ก็เอา 5,040 คูณ 8 ได้เป็น 40,320 แบบนี้ครับ อันนี้ผมยอมรับว่าอาจจะนำเสนอได้ไม่ครบถ้วนเท่าไหร่ แต่ว่า เพราะว่าเรื่องแบบรูปเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนมองด้วย เอาเป็นว่าถ้ามีข้อสงสัยหรือสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ทางคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นยังไงกันต่อก็ค่อยว่ากัน สำหรับคลิปนี้จบลงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย